สวัสดีค่ะ มาติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ร่วมกับอบต.ควนชลิกจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการพัฒนาแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภค โดยการร่วมกันกำจัดวัชพืชและผักตบชวา เพื่อลดปัญหาน้ำดิบไม่สะอาดและมีกลิ่นวัชพืชและแหล่งน้ำตื้นเขิน ทางนี้หน่วยได้สนับสนุนรถขุดตักจำนวนสองคันในการดำเนินการขุดลอกลำน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำและป้องกันปัญหาภัยแล้งด้วย โดยมีนายกอบต.ควนชลิก กำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า กำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง และจิตอาสาพระราชทานภาคประชาชนร่วมกิจกรรม ณ ลำน้ำบ้านหัวสะพานหมู่ห้า ตำบลควนชลิก อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช จบข่าว สริปะมลีอ่าน